อีกครั้งกับการย่ำฝีเท้าลงบนสะพานประวัติศาสตร์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แปดสิบห้า ปี เอส เอส อาร์ ยู Run ครั้งที่ สาม ขอเชิญเหล่านักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศมาท้าทายเส้นทางแห่งฮาล์ฟมาราธอน จากถนนราชวิถี ข้ามสะพานสังฮี สู่ถนนบรมราชชนนี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และของรางวัลอื่นๆมากกว่าร้อยรางวัล แวะชิมน้ำพริกลงเรือแจว ต้นตำรับชาววัง สูตรวังสวนสุนันทา และชมกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกิน รัน สัมผัสภาพแห่งรอยยิ้มและความสุข ล่าเส้นทางแห่งนักวิ่งไปกับเรา สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส อาร์ ยู รัน ดอท คอม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยนะคะ รายการที่สถานีโทรทัศน์ TNN2 ร่วมกับมูลนิธิรักเมืองไทยนะคะในการนำเสนอเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นกับสังคมไทย แล้วก็การมีส่วนร่วมของคนไทยด้วยค่ะ กิจกรรมที่เปิดตัวไปสักครู่นะคะ นั่นคือ แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ และวันนี้กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ เรื่องราวเป็นกิจกรรมดีๆอย่างไรบ้างนะคะ จะมีรายละเอียดยังไงวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจตสฤษดิ์ อังศุกาญจนกุลนะคะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ก้อยครับ
พอเห็นสปอตเปิดตัวขึ้นมานะคะ
ครับ
เรื่องโครงการวิ่งฮาล์ฟมาราธอน แล้วก็ยิ่งมาเห็นเสื้อที่อาจารย์ใส่นี่ต้องบอกว่าเสื้อสวยมากๆ
ครับ
ค่ะ ก็คงอยากให้อาจารย์ได้ได้เล่านิดนึงก่อนละกันนะคะ ในความเป็นมา เพราะว่า แปดสิบห้า ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเราต้องบอกว่าเป็นมหาลัยที่เก่าแก่มากๆนะคะ อาจจะให้อาจารย์ได้เล่าถึงความเป็นมาของมหาลัยนิดนึงค่ะ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ก้อยนะครับ และขอบคุณ
ค่ะ
ที เอ็น เอ็น นะครับที่ให้โอกาสมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนันทานะครับ
ค่ะ
เป็นมหาลัยของรัฐนะครับ เดิมทีตั้งอยู่ที่วังสวนสุนันทา
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในเขตพระราชฐานพระพระราชวังดุสิตในรัชกาลที่ห้านะครับ
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาถ้าเป็นศิษย์เก่านะครับ จะรู้เลยว่าจะแทนตัวเองว่าเป็นลูกพระนางนะครับ
อืมค่ะ
ลูกมันพระนางนี่หมายถึงว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ซึ่งเดิมที่มหาลัยแห่งนี้เป็นเป็นโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัย
ค่ะ
แล้วเรายกฐานะเป็นวิทยาลัยครูสวนสุนันทา ซึ่งเปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี
ค่ะ อือฮึ
คณะครุศาสตร์ ซึ่งเป็น
ก็เน้นผลิตคุณครู
สาขาที่ ครับแผนกคุณครู
ที่จะเป็นแม่พิมพ์ของประเทศเนี่ยนะคะค่ะ
ครับครับซึ่งมีชื่อเสียง
ค่ะ
ตั้งแต่โบราณนานมา มหาลัยแห่งนี้นะครับพอหลังจากนั้นก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้โปรดเกล้าให้พระราชทานเป็นสถาบันราชภัฏต่อมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัย
แล้ว พอหลังจากนั้นวันรู้สึกวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
พระราชบัญญัติของ ราชภัฏ เลยได้ประกาศให้ใช้สถาบัน ราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจนถึงปัจจุบันนี้ครับพี่ก้อยครับ
อือฮึ อืม ซึ่งก็ทราบว่าได้ผลิตนะคะบุคลากรที่ไปทำงานนะคะในภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ในส่วนงานต่างๆนี่ก็จำนวนเยอะมากมายนะคะ
ครับครับเรามีครูที่สอนที่ทำงานวิชาชีพด้านครูนี้
ก็ ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับพี่ก้อยตรงนี้นะครับ
อือฮึ ก็วันนี้นักศึกษาก็เยอะมากด้วย
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น คนนะเราเปิดสอนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเรายังมีโรงเรียนสาธิตซึ่งสอนระดับอนุบาลจนถึงมัธยมหกด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะ แล้วก็ที่ทราบมาก็คือมหาลัยแห่งนี้ก็ครองอันดับหนึ่งของ มหาลัยราชภัฏมาต่อเนื่อง
ครับ
สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับเราเป็นมหาลัยราชภัฏอันดับหนึ่ง สิบห้า สมัยแล้วครับที่ครองครองมานะครับ
อืม ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับ
ครับ
เอ่อ ความภาคภูมิใจที่เราต้องบอกว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเก่าแก่แล้วก็มีประวัติที่ยาวนาน โดยเฉพาะในเรื่องราวของการผลิตบุคลากรที่ทำให้ เอ่อ ได้ไปทำงานในส่วนต่างๆของประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่า แปดสิบห้า ปีของมหาวิทยาลัย เอ่อ การจัด กิจกรรมที่อาจารย์ได้จัดขึ้นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็มันเกิดขึ้นมาเป็นครั้งที่สามแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆครั้งแรกนี่เราจัดกันเมื่อเคยได้ยินข่าวก็คือปี
ครับ
แปด ตอนครบรอบ แปดสิบ ปี
ครับ
ค่ะ
เดิมทีนี่เรากิจกรรมนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ว่าเขาเรียกว่าครบรอบ แปดสิบ
ค่ะ
ปี ซึ่งช่วงนั้นนะมีการเฉลิมฉลองสถาปนา แปดสิบ ปี
ค่ะ
แล้วเรามีกิจกรรมหลายอย่างมากมายภายในงาน
อือฮึ
ซึ่งงานวิ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมฉลอง
ค่ะ
แปดสิบ ปีด้วย แล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ซึ่งปีนี้คือครบรอบ แปดสิบห้า ปี
ค่ะ ก็หายไป
นะครับ
สาม สองสาม ปีจากสถานการณ์โควิดด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ช่วงนั้นคือสถานการณ์โควิด
ค่ะ
ทางรัฐบาลก็ประกาศว่าห้ามงดจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล
อือฮึ
แล้วก็มาปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ก็รัฐบาลก็ได้เปิดให้เรามีจัดจัดกิจกรรมงานวิ่งได้นะครับ
อืม ค่ะ ก็การเดินวิ่งก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็ทำให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ ซึ่งก็จะเรียนว่าสอดรับกับหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยจัดอยู่อันหนึ่งที่เราเรียกว่าหลักสูตรไฮด้าหรือหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆชื่อของโครงการนี้ก็คือ
ครับ
แปดสิบห้า ปีสวนสุนันทา ฮาล์ฟมาราธอน ทีนี้พอบอก ฮาล์ฟมาราธอน ต้องถามอาจารย์ต่อแล้วค่ะว่าเรามีกี่ประเภทบ้างอะคะ
ครับ อ่า แปดสิบห้า ปีสวนสุนันทาฮาล์ฟมาราธอนนะ
ค่ะ
พอเป็นฮาล์ฟเราจะแบ่งกิจกรรมได้ออกเป็น สาม ระยะด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับพี่ก้อย
อืมค่ะ
แล้วก็ระยะ สิบ สิบจุดห้า กิโลเมตร
ค่ะ
แล้วก็ระยะก็เรียกระยะ ห้า กิโลเมตร คือฟันรันสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อย
ผู้สูงอายุอะไรหรือว่าอาจจะเป็นแบบครอบครัวมาวิ่งกันใช่ไหมคะ
หรือเด็ก ผู้สูงอายุ แบบ Family จูงบุตรหลานมามาเดินวิ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
มาเดินนะครับ
อันนี้ก็เป็นเพื่อสุขภาพเลยจริงๆค่ะก็มี
เพื่อสุขภาพนะครับ
สาม ประเภทด้วยกัน
ครับ
เส้นทางล่ะคะ ที่อาจารย์วางไว้ปีนี้เราจะออกสตาร์ทที่ไหนบ้าง แล้ววิ่งไปที่ไหนบ้างอะคะ
ครับ เส้นทางการวิ่งเนี่ยครับสำหรับงานวิ่งของสวนสุนันทานะเป็นเส้นทางที่สำคัญอีกเส้นทางหนึ่ง
ค่ะ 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 จากที่เราโชว์บนจอน่าจะเห็นแผนที่อะค่ะ
อ่า ครับ คือจุดสตาร์ท
ออกสตาร์ทจากสวนสุนันทา
และจุด finish นี่จากในรั้วสวนสุนันทาเลยครับพี่ก้อย
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวนี่จะเป็นของ
ครับ
ฮาล์ฟมาราธอนใช่ไหมคะ
ครับ พอจากออกจากสวนสุนันทาเสร็จก็เข้าถนนราชวิถีพี่ก้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ่านสี่แยกสังงี
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ขึ้นสะพานสังงี
ค่ะ
ซึ่งสะพานสังงีนี่เป็นสะพานประวัติศาสตร์พี่ก้อย
ค่ะ
อ่า แล้วก็เข้า อ่า สี่แยกบางพลัด
อือฮึ
อ่า แล้วก็ผ่านไป เส้นสิรินธรถนนสิรินธรซึ่งมีตั้งมีห้างตั้งหัวเสงอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ระยะฮาฟนี่จะขึ้น สะพานก็เรียกว่าบรมราชชนนีเลยพี่ก้อย
อืม แล้วไปยูเทิร์น
แล้วไปยูเทิร์นกลับอยู่ประมาณช่วงสายใต้ใหม่
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเข้าสิรินธรเช่นเดิม
ค่ะ
แล้วก็ผ่าน แยกบางพลัด แล้วก็ขึ้นสะพานสังงี
กลับมาที่มหาวิทยาลัย
แล้วก็กลับมาที่มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ก็ยี่สิบเอ็ดกิโลพอดีนะคะถ้าเป็นของ
ครับ
มินิ สิบ กิโลครึ่งนะคะ เส้นสีน้ำเงินก็ออกสตาร์ทเหมือนกัน
ที่เดียวกันนะครับพี่กรณ์
ใช่ไหมคะเส้นทางเดียวกัน แต่ว่าไปยูเทิร์นก่อน
ไปยูเทิร์นเลยสะพานเลยห้างสังงีไปนิดหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ครบ สิบกิโลคือ
ค่ะ
ห้าประมาณห้ากิโลเศษๆ
ค่ะ
แล้วก็กลับอีกห้ากิโลเศษๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็ fun run ที่วิ่งกัน ห้า กิโล
fun run คือจริงๆงานวิ่งเราจุดขายก็คือส่วนหนึ่งคือบรรยากาศบนสะพานสังฮีพี่ก้อย
ความสวยงามใช่ไหมคะ
ความสวยงาม สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงยามเช้าเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม อันนี้สตาร์ทตั้งแต่กี่โมงนะคะอาจารย์
อากาศ เราสตาร์ทจริงๆคือถ้าเป็น half นี่เราสตาร์ทตั้งแต่ตีสี่
อ๋อ เพราะว่าต้องใช้เวลาประมาณไหลประมาณวิ่งเกือบ
แล้วก็ ใช้เวลานะครับ
สอง ชั่วโมงอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ครับประมาณสามชั่วโมงพี่ก้อย
ค่ะสองสาม ชั่วโมงค่ะ
ครับส่วน สิบจุดห้า กิโลมินิมาราธอนพี่ก้อย
ค่ะ
เราจะสตาร์ท ตีสี่สี่สิบห้า
อืม ห่างกันเกือบชั่วโมง
โดยประมาณ
แต่ถ้าดูจากภาพนี่วิวสวยจริงๆนะคะในตอนช่วงเช้าที่เราเห็นแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยนะคะ
ที่ห่าง ครับบรรยากาศ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ fun run คือห้ากิโลพี่ก้อยเราจะสตาร์ทประมาณตีห้า
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งอากาศกำลังดีมาก แล้วก็วิ่งขึ้นสะพานสังฮีพอลงสะพานสังฮีนิดนึงก็ยูเทิร์นกลับ
อืม ค่ะ ก็มาเข้าที่มหาวิทยาลัย
อ่าแล้วก็เข้ามหาลัยสำหรับคนที่พาบุตรหลานลูกหลานหรือเดินวิ่งร่วมสนุกร่วมทำบุญด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้ชมสะพานสังฮีด้วย
อืม ก็อันนี้ก็เป็น
ครับ
สาม สาม กลุ่มนะคะ
สามระยะครับ
แล้วก็คนที่จะสมัครค่ะอาจารย์ขา เพราะเมื่อกี้เห็นโชว์ขึ้นมานิดนึง ก็คือนอกจากเสื้อที่อาจารย์ใส่แล้วก็จะได้เหรียญ
ครับ
นะคะ ที่เหรียญในภาพนี่ก็จะเห็นเลยว่าสวยงามมาก
ครับ
นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปพระนางด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนเสื้อเหรียญเนี่ย
ค่ะ
เรา ทางนักศึกษาเราได้แข่งขันในการออกแบบ
อือฮึ
เพื่อจะให้เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเรา
ค่ะ
สีประจำมหาลัยเราก็พี่ก้อยทราบไหมว่าเป็นสีอะไร
สีชมพู
คือสีชมพูกับสีน้ำเงิน
กับสีน้ำเงินค่ะ
แล้วก็เหรียญเราพิเศษอย่างหนึ่งปีนี้ว่า ด้านอีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปพระนาง
ค่ะ ค่ะ
คือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
ค่ะ
ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งคือด้านหน้าคือ เอช อาร์ ยู รันสาม
ค่ะ ค่ะซึ่งก็
ครับ
เอ่อ
ครับ
พิเศษจริงๆนะคะ ถ้าดูจากใน
ครับ
ในภาพที่เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูนะคะ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเป็นการผลิตโดยเฉพาะ ซึ่งอยู่ดีๆจะไปเอาภาพพระนางมา
ครับ
เอ่อก็ต้องได้รับการอนุญาตก่อน
อืม ครับผม
อันนี้ก็คือทางมหาวิทยาลัยได้อัญเชิญมานะคะ
ครับผม
ก็เป็น เป็น ก็เรียกว่านอกจากเป็นเหรียญที่เป็นสำหรับ
ครับ
เอ่อ การันตีการวิ่งของทุกๆท่านแล้วก็ยังเป็นเหรียญที่เป็นมีความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะในการอ้อ
ครับ ครับ เป็นสิริมงคลครับ
นะคะ
และแล้วเรา
ก็พิเศษกว่าจากของที่อื่นๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ แล้วเรายังมีถ้วยอีกนะพี่
ค่ะ ค่ะ
คืองานวิ่งเราเนี่ยจริงๆเราได้พระราชทานที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่า
ค่ะ ค่ะ
เราได้พระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ค่ะ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
สยามบรมราชกุมารีด้วย
ก็จากที่สไลด์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะอาจารย์
ครับ คือสำหรับ อ่า ยี่สิบเอ็ด กิโลและก็ สิบ กิโลเมตร
ค่ะ
โอเวอร์ออล ชายหญิงจะได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรายังมีถ้วย อ่า เขาเรียกแบ่งระยะ หนึ่งถึงห้า
อือฮึ
ทุกกลุ่มอายุด้วยอะพี่ก้อย
อ
เราจะมีถ้วยรางวัลเยอะเกือบสองถ้วย
ืม
เกือบสองร้อย สองร้อยถ้วยรางวัลพี่ก้อย
ก็เรียกว่านักกีฬาที่อยากจะกวาดรางวัลคว้ารางวัลกันก็ให้
ครับ
พลาดไม่ได้สำหรับโครงการดีๆที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งเปิดรับสมัครแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่า เราเปิดรับสมัคร อ่า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม พ.
ค่ะค่ะ
ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งช่องทางก็เข้าไปที่เว็บไซต์ เอส เอส อาร์ ยู ดอท รัน
อ่า เรามีเว็บไซต์ เอช เอส อาร์ ยู ดอท คอม
ค่ะ
อ่า
เอส เอส อาร์ ยู เมื่อกี้ที่ขึ้นนะคะ
สามารถ
เอส เอส อาร์ ยู รัน ดอทคอม
ครับ ครับสามารถเข้าไปตัวนี้สมัครได้เลยมีข้อมูลรายละเอียดให้กรอกนะครับ
ค่ะ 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 อือหือ
และเรายังมีการประชาสัมพันธ์ทางเพจมหาวิทยาลัย
อืม เพราะเห็นโบรชัวร์ที่อาจารย์มีก็คือตามที่ขึ้นหน้าจอนี้มันจะมี
ครับ
คิว อาร์ code ด้วยนะอาจารย์ค่ะ
ครับ สามารถสแกนได้เลย สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยง่ายสะดวกนะ
ค่ะ ก็สแกนแล้วก็เข้าไปสมัครได้เลย
ได้เลยครับ
นะคะ หรือนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอศูนย์
ครับครับ
แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ แปด สอง สอง หกกับศูนย์
ครับ
แปด เก้า แปด แปด เจ็ด สอง เก้า สามแปด
ครับ ขออนุญาตพี่ก้อยนะครับ
นะคะ
งานไฮไลท์เราจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
งานวิ่งจริงๆมันมีทั่วประเทศมี มีเยอะมากนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนงานวิ่งสวนสุนันทาเราเนี่ยครับ
ค่ะ
อ่า นอกจากได้เสื้อได้เหรียญได้ถ้วยรางวัลแล้วพี่ก้อย
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ เรายังมีน้ำพริกโรงเรือ
อื
ซึ่งเป็นต้นตำรับของสวนสุนันทาเลย
ม ค่ะค่ะ
คอยให้บริการ ให้ เอ่อ หลังวิ่งเสร็จก็มารับประทานอาหารข้าวสวยกับน้ำพริกโรงเรือ
ค่ะ
แบบอร่อยๆด้วยนะครับพี่ก้อย อันนี้จุดขาย
ค่ะ
และเรายังมีการแสดงของนักศึกษา
อือฮึ
อ่า แล้วเรามี เปิดให้ชมตำหนักสายสุธานพดลเอ่อสาย
อืมพิพิธภัณฑ์
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้สวยงดงามมาก ๆ เป็นเรื่องราว
ใช่ครับ
ของในสมัยรัชกาลที่ ห้าด้วยได้ไปชมมาแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ได้ไปเห็นบรรยากาศของการ
ครับ
อยู่นะคะในเอ่อ
ครับ
ราชสำนักในสมัยรัชกาลที่
ครับ
ห้า ค่ะ แต่นี้ที่สำคัญอันนี้ดินภาพ ภาพพระตำหนักนะคะ
ครับ สวยสวยงามมากเลยนี่คือตำหนักสายสุธานพดล
ค่ะ ค่ะ ๆ ซึ่งวันนี้ก็เปิดให้ปกติอยู่แล้วที่คน
คือ เปิดเปิดให้ชมอยู่ครับ ให้เปิดให้ชมอยู่ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าน้ำพริกลงเรือเนี่ยมาจากตรงไหน
ครับ
ก็จากตำหนักนี้
ครับ
นะคะ
ต้นกำกำเนิดมาจากสวนสุนันทานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีตำรับอาหารชาววัง วันนั้นก็จะได้ ได้สัมผัสกับรสชาติความอร่อยของอาหารตำรับชาววังอีกหลายเมนูด้วยนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญค่ะอาจารย์ คนก็ถามว่าจัดกิจกรรมนี้ไปเพื่ออะไร อา
อ๋อ ครับไอ้ครับ
ไฮไลต์ที่สุดเลย
นี่สำคัญเลยครับจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมบอกแล้วว่าตอนที่แปดสิบปีสวนสุนันทาที่เราจัดเมื่อห้าปีก่อนนะครับ
ค่ะ
จริงๆช่วงนั้นงานวิ่งจะบูมมาก
ค่ะ
แล้วผมจำได้ว่าตอนนั้นนะคุณตูนบอดี้สแลมผมติดตามเลย
อือฮึ
คุณตูนนี่วิ่งเพื่อสมทบทุนหา
มูลนิธิเข้าโรงพยาบาล
มูลนิธิเข้าโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์
ค่ะ ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย ผมก็ได้ไอเดียตรงนี้แหละครับว่าผมในฐานะเป็นอาจารย์อยู่ที่สวนสุนันทา
อือฮึ ค่ะ
ทำไมเราไม่จัดกิจกรรมตัวนี้
ให้นักศึกษานะคะ
เพื่อ ระดมทุนหรือสมทบทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่เรียนดีประพฤติดีแบบนี้น่าจะได้รับรางวัลจาก
ค่ะ แต่เขาอาจจะขาดโอกาส
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เขาสะดุดกับการที่จะต้องศึกษาต่อให้จบนะคะ
ครับถูก
เราก็มีทุนตรงนี้มาช่วยเขา
ถูกต้องเลยครับ
อ๋อ
ผมเล็งเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการสำคัญเหมือนกันรักษาได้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 ทำบุญไปด้วยได้ออกกำลังกายไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววัตถุประสงค์ข้อที่สองที่ขาดไม่ได้
ค่ะ
เรามีบุคลากร สองพัน กว่าคนพี่ก้อย
ของทางมหาวิทยาลัย
ของมหาวิทยาลัยและเราไม่มีนักศึกษา
ค่ะ
สามหมื่น กว่าคน
ค่ะ
แล้วเรามีชุมชนหน่วยงานราชการบริเวณสวนนันทานี่หลายหน่วยงาน
ก็อยู่ในพื้นที่เขตดุสิต
เขตดุสิต
ใช่ไหมคะค่ะ
ผมบอกว่าเป็นไปได้ไหมเราสนับสนุนส่งเสริม
ค่ะ
ให้ออกกำลังกาย
อืม
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
และเดินอะไรบรรยากาศยามเช้า
อือฮึ
และชม บรรยากาศในรั้วสวนสุนันทา
ค่ะ
ซึ่งเรามีตำหนักเหมือนที่ที่ที่โชว์ให้เห็นมันคือตำหนักที่สวยงามแล้วก็สำคัญไม่ใช่มีตำหนักเดียวพี่ก้อย
ค่ะ มีอีกหลายตำหนักนะคะ
เรามีทั้งหมดหกตำหนักด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ
สามารถชมบรรยากาศได้เลยครับ
อือฮึ
อันนี้คือไฮไลท์สำคัญว่าเออทำไมอยากให้ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหรือประชาชนทั่วไปอยากจะให้มาสมัครกันเยอะๆอ่าครับ
ค่ะ อือฮึ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ก็ครอบครัว
ครับ
นะคะ เราสามารถที่จะเชิญชวนให้ทุก ๆ ท่านเข้ามามีส่วนร่วมได้ใน
ครับ
ในกิจกรรมนี้ เพราะบางคน เอา ฉันไม่ใช่นักวิ่ง แต่ว่ามาเดินออกกำลังกายในยามเช้าแบบ Fun Run ห้า
ครับ ครับ
กิโลก็ได้
ครับ
ซึ่งค่าสมัครก็ไม่ได้แพงใช่ไหมอาจารย์คะค่ะ
ไม่ได้แพงนะครับ
ก็เป็นราคาแบบราคามหาวิทยาลัยนะคะราคานักศึกษา
ครับ คือถ้าเป็นนักศึกษาเราก็มีส่วนลดให้อีกร้อยบาท
อ๋อค่ะ
จากห้าร้อยก็เหลือสี่ร้อยพี่ก้อย
ค่ะ
อ่า
แสดงบัตรนักศึกษาก็ได้เลยนะคะอันนี้คือ
ได้เลยครับ
เอ่อ ของ Half ใช่ไหมคะ
อ่าของเอ่อเอ่อมินิมาราธอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้า Half ก็
ครับ ถ้า half ของเราเราเราขายอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย
ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้ามานักศึกษาก็ได้ลดอีก
ได้ลดอีกอ่ะลดลดทุกระยะเลยครับ
อืมก็ใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ ซึ่งนักศึกษาเองก็มีอยู่ สามหมื่นท่านนะคะถ้าหากว่าจริงๆนักศึกษามาร่วมสัก
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ สักสามพัน
โอ้
คนนี่ก็
เยอะมาก
ล้น <chuckles> ล้นอยู่แล้วนะคะ
<laughs> เยอะมากเลย
ค่ะแต่จริงๆเราไม่ได้ต้องการแค่นักศึกษาอย่างเดียว
เยอะมาก
เราอยากให้พี่น้องชาวไทยนะคะ ชาวกรุงเทพด้วยนะคะ
ครับ
ได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการดีๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้คนไทยทั้งประเทศมาร่วมกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นแปดสิบห้า
อืม ครับ
ปี เอส เอส อาร์ ยู Run
ครับ
Half Marathon ครั้งที่ สาม ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่ก้อยนะครับก่อนอื่นนะครับผมในฐานะเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาอยากเชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและประชาชนทั่วไปที่รักสุขภาพได้ร่วมกันออกกำลังกายในโครงการ แปดสิบห้า ปีสวนสุนันทาฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่สามในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากเชิญชวนให้ออกกันมาเยอะๆ ได้ร่วมทำบุญ ได้ออกกำลังกาย ได้ชมบรรยากาศแบบดั้งเดิมในมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและชมบรรยากาศสะพานสังงี้นะครับ อยากเชิญชวนนะครับ ครับพี่ก้อยครับ
ค่ะ ก็เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ จะปิดรับสมัครแล้วนะคะ ท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเมื่อกี้ที่ขึ้นไปอีกเอ่อ
ครับ
อาจจะขึ้นสไลด์ให้อีกทีนึงนะคะ เป็น คิว อาร์ Code
ครับ
นะคะ หรือว่าสามารถที่จะสมัครตรงที่มหาวิทยาลัยก็ได้ ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามได้ด้วยเช่นกันนะคะก็คือ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ แปด สอง สอง หก หรือ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เจ็ด สอง เก้า สาม แปด นะคะ วันนี้ก็ยังเปิดรับให้ทุกๆท่านได้เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
เราอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่ดี
ครับ
นะคะต้องบอกว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ที่นี่ด้วยการออกกำลังกายด้วยกันนะคะ กับแปดสิบห้า
ครับ
ปีสวนสุนันทาฮาล์ฟมาราธอนนะคะ ซึ่ง
ครับ
เราอยากให้คนไทยทั้งประเทศได้มีสุขภาพดีโดยเฉพาะปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ เป็นปีที่เราต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการดูแลสุขภาพกันแล้วค่ะ เพราะว่าโควิดถึงแม้จะยังอยู่กับเรา แต่เราก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องร่างกายของเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
แล้วก็ทำให้เราได้สามารถที่จะขับเคลื่อนในการที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศ โดยเฉพาะเยาวชนของไทยนะคะ ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติด้วยค่ะ
ครับ ครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันค่ะ
ก็
ก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ท่าน
ครับ
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจตสฤษดิ์ อังศุกาญจนกุลนะคะ แล้วก็รายการรักเมืองไทยดิฉันดร.ฐานิยา แล้วก็ท่านอาจารย์ดร.เจตน์สฤษฎิ์ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ